แล้ววันนี้นะคะเราเนี่ยจะมาติดอยู่ในสถานีตำรวจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันนะคะโอเคน้องกำลังโอ้ยแม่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 เขาบอกว่าถ้าผ่านไม่ได้พวกคุณก็จะต้องตุยยาเย่อะไรอะไรคือตุยยาเย่แหกคุกออกมาให้ได้นะคะอ้ายแล้วนึงไปไปไปแหกคุกแหกคุกทุกคนขึ้นมาไปไหนอะคะ ก็คุณบอกให้แหกคุกไงแล้วมาแล้ว หยุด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 เอาลาล่าเหลือลาล่าลาล่าพิมพ์หรือยังหีบมากมายหลายหีบต้องหีบนี้ยกกลีบหนี ลาล่า ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคท เรื่องนี้นะคะเรากลับใหม่แล้วกับเกม Roblox นั่นเองแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อแบบว่า Brookhaven อาร์ พี นะแล้ววันนี้นะคะเราเนี่ยจะมาติดอยู่ในสถานีตำรวจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันนะคะแล้วเราเนี่ยจะต้องผ่านด่านมินิเกมอันสุดยากลำบากเนี่ยไปให้ได้นะคะภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อที่จะออกจากสถานีตำรวจไปได้นั่นเองนะคะมาลุ้นกันนะคะว่าพี่ริต้ากับแก๊ง เอฟ ซี เนี่ยจะออกมาจากสถานีตำรวจได้ไหมนะ เอฟ ซี นะคะที่จะมาร่วมชะตากรรมกับพี่ริต้าในวันนี้นะคะก็มีน้องลาล่าบัตเตอร์ไอด้าไมไมแล้วก็มินนี่นั่นเองนะคะเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่มดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะไป เช้าแล้วหกโมงลาล่าลาล่าตื่นได้แล้ว ลาล่าตื่นได้แล้วลาล่าตื่นได้แล้วค่ะโอเคลาล่าตื่นแล้วนะคะปลุกลาล่า โอเคต่อไปเราต้องไปปลุกใครเนี่ยอะขึ้นไปข้างบนนี่มันหกโมงครึ่งแล้วทุกคนตื่นได้แล้วมินนี่บัตเตอร์ ตื่นได้แล้วตื่นโอเคน้องกำลังโอ้ยแม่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 บัตเตอร์นะคะนั่งอาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนอยู่นะคะ แล้วก็ใครอีกเนี่ยใครยังไม่ตื่นข้างล่างห้องข้างล่างมีใครหรือเปล่าห้องข้างล่างห้องข้างล่างคือห้องใคร ห้องข้างล่างน่าจะห้องฝั่งนี้นี่ไม้ไม้ไอด้าตื่นได้แล้วตื่น บัตเตอร์คือแช่แบบสบายจุยมากตื่นได้แล้วค่ะมาอ้าฮ่าฮ่าฮ่ามินนี่บอกว่าพี่ริต้าบ้าน bug อีกแล้วปล้นไม่ได้วายปล้นพี่ริต้าไม่ได้หรอกอ้าฮ่าฮ่าฮ่าพี่ริต้า bug ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้วนะคะ มามาบอกว่าปลุกทำไมเนี่ยยังเช้าอยู่เลยก็ พี่ริต้าจะทำกับข้าวให้กินไงใช่ไหม ไปอาบน้ำได้แล้วไปอาบน้ำเดี๋ยวพี่ริต้าจะไปอาบน้ำเหมือนกันไปอาบน้ำกันอาบน้ำนี่อาบน้ำแล้วสบายตัวอาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนเอ๊ะ ไม่ไม่กับไอด้ามายืนดูพี่ริต้าทำไมดูพี่ริต้าอาบน้ำทำไมทำไมทุกคนต้องมามุงกับพี่ริต้าหมดเลยทำไมทุกคนต้องมามุงกับพี่ริต้าหมดเลยฮะอะไรเนี่ยมาทำไมอุ้ยไอด้าแปรงฟันพี่ริต้าขอแปรงด้วยได้ไหมแปรงด้วยได้ไหมแปรงฟันหน่อยแปรงฟันแปรงฟันอยู่ไหนที่แปรงฟันครั้งที่แล้วเราหาที่แปรงฟันไม่เจอครั้งนี้ก็หาไม่เจอเช่นกันนี่ไงอุ้ยไม่ไม่ ทำอะไรอยู่น่ะ อีไม่ไม่ตดเหม็นมากเลย อีไม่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 เอ๊ะอาด้าอาด้าทำอะไร วิลาล่าทำไมทุกคนต้องมากระจุงกระจุงอะไรกันอยู่ตรงหน้าบ้านพี่ริต้าไม่ใช่หน้าบ้าน ห้องพี่ริต้าด้วยห้องน้ำพี่ริต้าน่ะ เอ๊ะ นั่นรถใครน่ะทุกคนเฮ้ยทุกคนเห็นเหมือนพี่ริต้าไหมนี่นี่เราแอบดูเขาก่อน รถใคร มาทำไม มาทำไมมาทำไมมาทำไมด้ามดำเฮ้ยเขามาจอดหน้าบ้านเราด้วยอะแล้วหน้าบ้านเราก็เป็นกระจกอย่างนี้ด้วยนะคะทุกคนเฮ้ยเขาไม่จอดสักทีนะคะทุกคนไม่รู้ว่าเขารออะไรนะคะเฮ้ยเฮ้ยมีมีมีคนมีคนลงมาด้วยมีคนลงมาด้วยสบายอะไรเนี่ยบัตเตอร์ไส้กรอกนะพี่ริต้าใครอยู่หน้าบ้านอะนั่นดิใครอยู่หน้าบ้านไม่รู้พี่ริต้าก็กลัวเหมือนกันริต้านอนเอือแกล้งตายแล้วกันริต้านอนรอเลยแล้วกัน แล้วเขาเขาไม่ยอมมาด้วยทุกคนเขาคือใครก็ไม่เพื่อนพี่ริต้าหรอไม่ใช่นะดูแล้วเขาแต่งชุดเหมือนรปภมากกว่าทุกคนนะอุ้ยเขาเดินมาแล้วเดินมาแล้ว อุ้ยเขากดกิ่งบ้านเราค่ะทุกคนเรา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 ใครใครจะไปต้อนรับเขาดี welcome เฮ้ยแป้งชมนี่หว่าสวัสดีค่ะพี่แป้งชมไม่ใช่นะคะอ่าสวัสดีค่ะว้าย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 แม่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  มินนี่ได้ปล้นความปลอดภัยของคุณครั้งนี้ไม่บั๊กเลยนะคะครั้งนี้ปล้นได้จริงแล้วที่บั๊กกันมานะแสนโอ้แม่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 คุณมาทำอะไรเขาบอกสวัสดีค่ะคุณมาทำอะไรอะไรเนี่ยล่าสุดจะลุมคุณตำรวจมาเตอร์ไปขู่เขาอย่างนี้ได้ไงตำรวจจะทำมาตำรวจก็มามามาถามว่าตำรวจมาทำไมเหรอคะนั่นสิคุณเป็นใครแล้วมาทำอะไรอย่าเพิ่งเปิดประตูให้เขาเข้ามานะ เขาบอกว่าฉันได้ข่าวว่าที่นี่มีการเล่นไพ่นะคะไม่มี น้องบอกฮะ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 ไปบอกว่าขึ้นเพิ่งฉันเพิ่งตื่นเองนะคะมินนี่บอกว่าพี่ริต้าเอาเงินมาไปขายขนมมาได้เงินมาเยอะเลยแหมตัดภาพไปตอนที่มินนี่ได้ปล้นความปลอดภัยของคุณ คุณตำรวจบอกว่าฉันได้รับแจ้งมาจากบ้าป้าบ้านเลขที่บาร์บี้สแลชแป้งชมค่ะอะไรเนี่ยแล้วแล้วเราต้องทำยังไงอะแล้วเราต้องทำไงอะสรุปคุณตำรวจมาทำไมคะเนี่ยแล้วบัตเตอร์นะคะยังยังคงนะเอาปืนจ่อหน้าตำรวจอย่างเงี้ยวิบัตเตอร์ตอนนี้พี่ริต้าไม่กลัวตำรวจแล้วกลัวบัตเตอร์มากกว่าแล้วสรุปมันเป็นอะไรยังไงมาไงคะเนี่ยเราต้องไปไหนต่อลาล่าอีกแล้วนะคะลาล่านี่ไม่ใช่มีสงครามนะคะมินนี่ได้ปกครองปลอดภัยของคุณอีกแล้วฉันได้รับแจ้งมาว่าป้าสมศรีได้ข่าวว่าบ้านคุณมีการเล่นพนันนะคะเมื่อกี้ยังป้าอะไรก็ไม่รู้นะคะครั้งนี้มาป้าสมศรีแล้วนะใครเล่นนั่นสิแล้วพวกเราต้องทำยังไงต้องทำไงนั่นสิแล้วพวกเราต้องทำไงอ่ะมินี่บอกอ๋อหนูเล่นเองอ้าวนี่หนูเล่นจริงๆเหรอลูกการพนันเป็นสิ่งไม่ดีเข้าใจไหมมินี่บอกขอโทษค่ะไม่นะไอ้ได้บอกว่าอย่าบอกนะว่า เขาบอกว่าต้องไปที่สถานีตำรวจค่ะเฮ้ยจริงเหรอเนี่ย เฮ้ยทำไงดีอะพวกเราบายบายบอกแงหนูไม่อยากโดนจับพี่ริต้าก็ไม่อยากโดนจับเหมือนกันเออนั่นจี ไม่เป็นไรนะทุกคนทุกคนจะปลอดภัยไม่เป็นไรนะทุกคนเขาบอกว่าให้ขึ้นรถตามมาค่ะโอเคโอเคโอเค ขึ้นรถตามเขาไปนะคะอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ทุกคนอาจจะไม่มีอะไรอย่างที่ทุกคนคิดก็ได้นะคะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วมินนี่บอกว่าพี่ริต้าแงหนูขอโทษเพราะมินนี่คนเดียวเลยนะคะโอ๊ยมีใครบ้นอีกเนี่ยอ้าวมันไม่ขึ้นนะทุกคนเอาก็เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมีการก่ออาชญากรรมเกิดขึ้นระหว่างทางที่ไปสถานีตำรวจเหรอนี่นะคะเรากำลังจะไปที่สถานีกันสถานีกันสถานีตำรวจกันแล้วนะคะที่ที่เราจะไปคือสถานีตำรวจนี่ไงมาแล้วอู้โอ้โหมีการกระตุกกระตุกกระตุกแหลกๆนิดนึงนะคะทุกคนต้องใช้ ยู ยู Game Booster นะคะทุกคน อันนี้เราเข้ามาแล้วมินี่บอกว่าหนูไม่รู้จริงๆว่าการเล่นเป่ายิงฉุบจะเป็นการพนัน <laughs> การเล่นเป่ายิงฉุบไม่ใช่การพนันนะลูกอ๋อแต่คุณตำรวจเขาคิดว่าเป็นการพนันใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยทุกคนเฮ้ยทุกคนอยู่ดีๆนะคะเวลาก็ปรับเปลี่ยนไปตอนเที่ยงแล้วข้างนอกนะคะก็มีหมอกเต็มเลยนะอ้าวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นไม่บายบอกว่าแงหนูกลัวตำรวจตอนนี้นะคะทุกคนทุกคนงงหมดเลยนะพี่ต้าก็งงหมดเลยทำไมมีหมอกอะเฮ้ยแล้วทำไมคุณตำรวจทำไมคุณตำรวจใส่ชุดแบบนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกแล้วเหรอมารยาทดีมากเลยอะสวัสดีแล้วไงต่อน่ากลัวน่ากลัวสวัสดีทำไมเฮ้ยล่าสุดไอด้าไอด้าทำไมไอด้าใส่ชุดนี้อะลูกไอด้าเป็นนักโทษเหรอเขาบอกว่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่มินิเกมแสนสนุกอีกแล้วทุกคนถ้าทุกคนจำได้นะคะทุกคนจะเห็นว่าครั้งที่แล้วนะคะที่เราไปติดอยู่ในบ้านหลังนั้นนะคะเป็นมินิเกมแสนสนุกอีกแล้วซึ่งไม่สนุกเลยนะมินิเกมอะไรอะนั่นสิตอนนี้ทุกคนต่างอยากรู้นะคะมินิเกมอะไรตอนนี้เราหลุดเข้ามาในมินิเกมแสนสนุกอีกแล้วนะคะทุกคนแต่เกิดที่สถานีตำรวจนั่นเองนะไม่ไม่ถามว่าทำไมหน้าตำรวจ ตำรวจบอกว่าพวกคุณจะต้องผ่านด่านพวกนี้ไปให้ได้เดี๋ยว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 ทำไมเดี๋ยวทำไม ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าหน้าของไม่มาอีกแล้ว คุณจะต้องผ่านด่านพวกนี้ไปได้ทำไงดี เขาบอกว่าถ้าผ่านไม่ได้พวกคุณก็จะต้องตุยยาเย่อะไรอะไรคือตุยยาเย่มินี่บอกว่าตำรวจเป็นมดมดเอ็กเหรอเฮ้ยเออจะว่าไปก็เหมือนเหมือนกันนะตำรวจบอกว่าเกมที่หนึ่ง เฮ้ยทำไงดีทุกคนนี่เราหลุดเข้ามาอยู่ในมินิเกมแล้วจริงๆนะ ทำไงดีเริ่มแล้วเหรอตอนนี้ยังไม่ทันได้เตรียมใจเลยอะเกมที่หนึ่งแล้วทำไงดีทุกคนใช่ทุกคนตามพี่ริต้ามานะพี่ริต้าจะรอดใช่ไหมเขาบอกไอ้กรุณาเข้าไปในคุกทุกคนกรุณาเข้าไปในคุกทุกคนวิ่ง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 เข้าไปในคุก ทุกคนมาทุกคนมารวมตัวรวมตัวรวมโอ้ยตำรวจเขานับห้าสี่สามสองหนึ่งนะคะตอนนี้เราเข้ามาในคุกแล้ว โอ้ รอดไปนะคะทุกคน โอ้ยใจมันวิววิว ขังทำไมนั่นดิใครกดขังเนี่ยตายแล้วตอนนี้เราออกไปไม่ได้แล้วอะไรเนี่ยใครขังเราไว้ในนี้กรุณาออกมาจากคุกทุกคนออกมาออกมาเร็วๆออกมาออกมาไม่ไม่ออกมาออกมาทุกคนออกมาโอเคโอเคเรารอดพ้นแล้วโอ้ ย รู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องเลยนะคะทุกคนเออแล้วไงต่อเนี่ยทำไงต่อทำอะไรต่อเหมือนเขากำลังอันอันนี้นะคะน่าจะเป็นเกมที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่ากรุณานั่งเก้าอี้สักที่นั่งเก้าอี้สักที่เร็วๆทุกคนทุกคนนั่งทุกคนไอด้าไอด้าไอด้านั่งอุ้ยเกือบไม่ทันไอด้าเกือบไม่ทันนะทุกคนมินนี่กับลาล่านั่งอยู่ตรงศูนย์บัญชาการตรงนั้นนะคะแล้วก็ฝั่งนั้นจะเป็นไอด้ามาใหม่แล้วฝั่งนี้เป็นบัตเตอร์กับพี่ริต้านั่นเองมินนี่บอกลิสีดวงแตก มินนี่เขาบอกกรุณาลุกจากที่นั่งเออไอด้าไอด้าไม่ยอมลุกค่ะทุกคนทันไหมไอด้าโดนฆ่าหรือเปล่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอด้าพี่ริต้าเป็นห่วงไอด้าจังเลยมินนี่บอกโอเคดีขึ้นเยอะ <laughs> อะไรเนี่ยอันนี้คือมินิเกมที่หนึ่งไม่น่าเชื่อว่าเราจะผ่านผ่านไปแล้วนะคะทุกคนต่อไปเกมที่สองแล้วนะเฮ้ยทุกคนมันเหลือเวลาอีกเท่าไหร่โอ้โหเพิ่งผ่านไปแค่สี่ชั่วโมงเองนะคะเราต้องใช้เวลาอยู่ในเนี้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะเกมที่สองคืออะไรคะเนี่ยเกมที่สองคืออะไรลุ้นนะคะลุ้นอย่ามีฆ่ากันเองก็พอทุกคนพี่ริต้ากลัวพี่ริต้าไม่สามารถฆ่าน้องๆได้เอ้ย เขาบอกเกมแหกคุกออกมาให้ได้นะคะโอ้ my god ทุกคนเชื่อไหมว่าพี่ริต้าจะตายแน่นอนบอกเลยถ้าเรื่องแหกคุกพี่ริต้าตายแน่นอนค่ะเอ้าแล้วผู้คุมเกมเขาหายไปไหนแล้วอะผู้คุมเกมนี่ไงผู้คุมเกมมาแล้วเฮ้ยผู้คุมเกมวัดมา warp มาได้ไงเนี่ยน่ากลัวจัง เฮ้ยเขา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 บอกเกมแหกคุกออกมาให้ได้นะคะโอเคค่ะโอเคเข้าใจแล้วค่ะแหกคุกกันดีกว่าค่ะก่อนที่จะหลุดนะคะทุกคนเข้าไปในคุกค่ะโอเคโอเค ทุกคนเข้าไปในคุก คุกเดียวกันไหมคุกเดียวกัน ทุกคนมาอยู่คุกเดียวกันเถอะมาอยู่ด้วยกันจะได้ช่วยพี่ริต้าแหกคุกไปเพราะพี่ริต้าแหกไปไม่ได้แน่นอนคิดว่านี่ไงมันปิดแล้วอ่ะโอ้พระเจ้ามินี่บอกว่ามีประสบการณ์เคยแหกแล้วหมายถึงแหกคุกเนาะใช่ แล้วเราจะแหกคุกยังไงไม่ไม่บอกว่าชิวๆโอ้ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นตรงนั้นไหมเฮ้ยนั่นคือทางที่เราจะต้องแหกคุกแน่ๆเลยค่ะทุกคนเราทำได้แน่นอนแต่ว่าเขาเขาให้แหกหรือยังเอ่ยไม่ไม่บอกว่าขอขี้แป๊บอะไรเนี่ยนี่มันไม่ใช่เวลาขี้นะเอ่อคุณตำรวจบอกว่าพอบอกแหกคุกออกมาให้ได้นะคะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเขาจะทุกคนเดินมานะคะเดินมายังไงคือเราจะต้องแหกไปทางนี้เหรอ ค่ะเดินมาเราไม่บินไปแน่นอนเราจะแหกคุกเอ้ยตอนนี้นะคะทุกคน standby รออยู่ที่จุดตรงนี้แล้วนะคะโอเคค่ะเอาเอาโอเคทุกคนมา standby รอเตรียมแหกคุก พอหันไปหาใครเดินคนนั้นแพ้นะคะค่ะ อ้ายพี่ริต้าเผลอกดกระโดดไปขอโทษ sorry เกมแหกคุกออกมาให้ได้นะคะเข้าใจแล้วค่ะแหกคุกออกมาให้ได้นะคะอ้ายแล้วนึงไปไปไปแหกคุกแหกคุกทุกคนขึ้นมาทุกคนขึ้นมาเร็ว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 ทุกคนมาเร็วทุกคนมาเร็วทุกคนไอด้าไอด้าวอเตอร์มามามาทุกคนมาไปไปมาอ้ายทุกคนทุกคนเด็กคุณตำรวจไว้ดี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 เรามาเข้าทางนี้ หยุดค่ะทุกคนเราต้องหยุดเดินทุกคนเขาบอกให้หยุดเดินไอด้าหยุดเดินไอด้าหยุดทุกคนหยุดไปไหนอะคะ <laughs> ก็คุณบอกว่าให้แหกคุกไงดิฉันก็เลยแหกไปแล้วเมื่อกี้ทำไมดิฉันผิดอะไรคะก็ดิฉันแหกคุกไงคะแหกคุกไงคะอ้าวเขาบอกไปไหนคะก็แหกคุกไงคะก็คุณบอกให้ดิฉันแหกคุกดิฉันก็เลยแหกคุก <laughs> มามาบอกเอาใหม่ค่ะหนูงงตอนนี้นะคะรู้สึกว่าเออผู้คุมเกมจะไม่พอใจนะคะเหมือนเราทำผิดกติกาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะทำให้เราเนี่ยจะต้องมาเริ่มกันใหม่นะคะเขาบอกเข้าไปในคุกค่ะโอเคเข้าไปในคุกแล้วเราต้องแหกคุกยังไงอะเอาสรุปแหกคุกยังไงเอาเขาคุกยังไงนี่อ๋อนี่กดกดกดนี่มา มาเลยนี่ปุ๊บอุ้ยนี่ล็อกเราเรียบร้อยแล้วแล้วเราแหกคุกยังไงคะ What do you want for แหกคุกคะคืออะไรเขาบอกว่าห้ามแหกคุกนะคะเอ้า ห้ามแหกคุกแล้วไงต่อ <laughs> เฮ้ยหนึ่งห้ามแหกคุกห้ามแหกคุกแล้วคือให้เราอยู่ในนี้เหรอพี่ริต้างงอ่าอันนี้ก็มามาปวดขี้รอบสองแล้วนะคะห้ามแหกคุกโอ้โหมินนี่บอกว่าเหม็นนะคะพี่ริต้าก็เหม็นเหมือนกันเขาบอกเขาบอกว่าพอบอกว่าแหกคุกออกมาให้ได้นะคะแล้วค่อยเดินออกไปใช่ไหมคิดว่าอย่างนั้นทุกคนต้องเดินออกมาจากคุกนะคะอ๋อเดินออกมาดีๆอ๋อไม่ได้ไม่ต้องแหกคุกขึ้นไปอย่างนั้นก็เกมมันชื่อเกมแหกคุกพี่ริต้าก็เลยคิดว่าแหกคุก โอเคเขาบอกว่าพอหันมาทุกคนหยุดนะคะโอเคเข้าใจแล้ว get it โอเคตอนนี้พร้อมแล้วค่ะก็คล้ายๆเกมไอโกโกวาค่ะทุกคนเราจะต้องมองดูตัวเขาให้ดีนะคะเราจะต้องออกไปนะคะเดี๋ยวเขาจะเปิดเขาจะเปิดประตูให้เราอึ๊บนี่นี่เปิดแล้ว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  หยุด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 เขาบอกว่าแหกคุกออกมาให้ได้นะคะอันนี้คือเราต้องนิ่งแล้วนี่นี่นี่ทุกคนนิ่งคนนิ่งดูดิดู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 ตัวเขาอุ้ยอุ้ยเขายิงใครอ่ะใครแหกคุกออกมาให้ได้นะคะแล้วเราต้องไปอยู่ตรงไหนฟรึบ <laughs> คือแล้วฉันต้องอยู่ตรงไหนฉันต้องอยู่ตรงนี้หรือฉันต้องอยู่ตรงไหนอะฉันงงหรือว่าฉันจะต้องเดินออกไปฉันต้องเดินออกไปเหรออุ้ยแม่มาอยู่ข้างหลังสุดเลยแหกคุกออกมาให้ได้นะคะนี่ไง ออกมาได้แล้วนี่เรียบร้อยแล้วนะคะหมดแล้วครบทุกคน ขณะรอดนะคะเรารอดเขาบอกว่าเกมต่อไปอันนี้เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะคะทุกคน ยังเล่นต่ออีกนะเขาบอกว่าขอดูโพยแป๊บหนึ่ง <laughs> ไว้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 แม่แม่แม่เขาบอกว่าให้หนีให้หนีเขาหนีแป๊บนึงหนีเข้าไปในไหนหนีเข้าสถานีตำรวจดีไม่ได้หนีออกไปถ้าหนีออกไปก็คงไม่ต้องเล่นแล้วมินิเกมนี่นี่ให้หนีเขาเขาบอกให้หนีฉันค่ะนี่ไงหนีแล้วหนีหนีหนีทุกคนมาอยู่ในห้องนี้ สรุปให้หนีเลยวะ ทำไมทุกคนหายไปไหนกันหมดอะทิ้งลิที่ที่ไม่ได้เจอคนเดียวทุกคนจะเจอจะ ปิงอ๋อทุกคนมาอยู่ตรงนี้กันหมดโอเคเขาบอกว่าหนีฉันค่ะหนีหนีหนีเขาหนีเขาโอ้ยหนีอีกแล้วว้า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 วเฮ้ยหนียังไงเนี่ยเอ้ยแป๊บนึงเราเอาเฮลิคอปเตอร์ดีไหมอ๋อนี่ไงเขาจะเอารถเข็นมาเข็นเรานะคะเราต้องเราต้องหนีเขานะคะทุกคนขณะนี้เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วอีกประมาณ สิบสอง สิบสาม ชั่วโมงเราก็ จะหลุดพ้นไปจากมินิเกมแสนโหดแสนสนุกตรงนี้แล้วนะคะเฮ้ยเราต้องหนีอ้าวทุกคนทุกคนแต่ว่านี่เรายังอยู่รอดอยู่เลยนะยังไม่มีใครตายเลยนะคะทุกคนถือว่าพวกเราทำสถิติได้ดีมากเหมือนพวกเรามีประสบการณ์จากด่านที่แล้วมานะคะแต่ว่าเมื่อไหร่มินิเกมนี้จะจบคะเนี่ยเพราะว่าพี่ริต้าค่อนข้างระทึกใจนิดนึงนะคะกับการกระโดดไม่ใช่อะไรเมื่อยนิ้วนะคะแล้วเราไม่ทราบว่าผู้คุมนี่คือเขาไม่เมื่อยมือเมื่อยขาเมื่อยแขนบ้างเหรอคะผู้คุมหายไปแล้วอ่ะอ๋อผู้คุมยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ฮ่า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 เอาตัวเราไปไม่ได้หรอกฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ว้าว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 เราพักเดินบ้างฮ่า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 เฮ้ยมีคนจะกระโดดลงไปแล้วนะคะล่าสุดโอ้มีคนกระโดดอ้อมเนี่ย genius มากว่าแต่เกมนี้จะจบได้หรือยังฮะว้ายว้ายว้ายโอ้ยโอ้ยแป๊บนึงแบบโอ้ยลาล่าเหมือนลาล่าจะโดนตกแล้วนะคะแต่กดกระโดดออกไปพอดีนะเมื่อกี้ ต่อให้สู้ชีวิตแต่ชีวิตก็สู้กับเกมต่อไปค่ะโอเค ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะคะทุกคนเหลืออีกแค่สิบเอ็ดชั่วโมงเกมนี้เรารอดนะคะลุ้นกันว่าเกมต่อไปคืออะไรไม่น่าเชื่อว่าเราจะรอดได้นะคะและลาล่าลาล่านี่หน้าตาเขาน่ารักน่าชังตลอดเวลาเกม Simon Says Simon Says คืออะไร Simon Says ที่เป็นเพลงของ เอ็น ซี ที เหรออ๋อพี่ริต้าชอบฟังอยู่เฮ้ย Simon Says คืออะไรพี่ริต้ารู้จักแต่เอ่อปลาแซลมอนอะเขาบอกว่าอย่างเช่นเช่นอะไรอย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างให้ชัดเจนด้วยนะคะว้าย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 มีใครปล้นเหรอพอบอกว่ากรุณาเดินอ๋อให้เดินเหรออ๋อ ทุกคนต้องเดินค่ะอ๋อเข้าใจแล้วนี่นี่นี่คือดูโพยเหรอพี่ลิต้าสงสัยสมุดเล่มนี้มันมีอะไรให้ดู <laughs> แอบส่องนิดนึงโอเคเขาบอกว่าพอบอกว่ากรุณาเดินเราต้องเดินพอบอกว่าเดินแต่ไม่มีคำว่ากรุณาก็คือห้ามเดินอ๋อเข้าใจแล้วต้องมีคำว่ากรุณาเท่านั้นถึงจะเดินหรือว่าถึงจะทำตามได้นะคะเข้าใจเช่นกรุณากระโดดให้กระโดดกรุณาเดินให้เดินแต่ถ้าเกิดพูดว่ากระโดดอย่างเดียวห้ามกระโดดเข้าใจนะคะมาเริ่มเลยโอเคค่ะง่ายค่ะทำไงต่อคะลุ้นมากเลยค่ะตอนนี้เฮ้ยปืนจ่อหน้าใหม่ๆเขาบอกว่าปืนจ่อหัวว้ายอะไรเนี่ยเอาจริงนะหน้าตาใหม่ๆน่ากลัวกว่าคุณตำรวจเยอะเลยไม่ต้องกลัวเขาหรอกเราเอาไงกันต่อคะวางสปาร์ต้าลงเอาคุณตำรวจหายไปไหนแล้วเอาเอาอยู่นี่อยู่นี่ไม่ทราบว่าคุณจะเริ่มได้หรือยังฮะตอนนี้ก็ตีสามแล้วนะฮะกรุณาพูดคำว่าหีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี หีบมากมายหลายหีบ ยก หีบหนีหีบมากมายหลายหีบยกหีบหนีไม่น่าเชื่อว่าพี่ริต้าจะพิมพ์ถูกไม่ไม่นะคะหีบมากมายหลายหีบยกหีบหนีทุกคนรีบพิมพ์ก๊อปปี้วางเลยก็ได้เขามีเวลาให้แค่สามสิบวินะคะน่าจะครบทุกคนแล้วนะคะอ๋อไอ้ด้าหีบมากมายหลายหีบยกหีบหนีโอเค ทันเวลานะคะเขาให้เวลาตั้งสามสิบวิเลยเอ้าลาล่าเหลือลาล่าลาล่าพิมพ์หรือยังหีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี ยกกลีบหนี ลาล่าเขาบอกให้เดินนะคะเราห้ามเดินพี่ริต้าเกือบเดินแล้วเกือบเดินแล้วทุกคนอย่าเดินนะทุกคนอย่าหลงนะ ต้องมีคำว่ากรุณาอยู่ข้างหน้านะคะเช่นกรุณาเดินแล้วถึงจะเดินได้นะคะกรุณายืนนิ่งค่ะเนี่ยยืนนิ่งอยู่อย่าทำอะไรนะไม่ไม่อะขยับเฮ้ยไอด้ากระโดดไอด้าจะท้าทายความน่านมืดเหรอจะมีคำสั่งอะไรอีกลุ้นจังทุกคนยืนนิ่งๆลาล่าอย่าเดินลาล่า ถ้าเป็นสควิดเกมนี่คือน้องๆตายอะน้องๆก็ดิกยุกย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 ิกตลอดเลยนะคะเนี่ย กรุณาถือลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่งอยู่ไหนไล่มิสนับสิบห้าวิอะลูกโป่ง Where is ลูกโป่ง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 นี่ไงถือแล้วถือแล้วถือแล้วอุ้ยมีคนเอาลูกโป่งให้พี่ริต้าด้วย คำซามินาน่ารักมากถือลูกโป่งถือลูกโป่งแล้วค่ะลุ้นมากลุ้นมากค่ะตีห้าครึ่งแล้วเหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดชั่วโมงไปดิหกชั่วโมงครึ่งค่ะเราก็จะออกจากที่นี่ได้แล้วนะคะได้สักทีนะแล้วไงต่อถือลูกโป่งแล้วเต้นเขาบอกให้เต้นนะคะพี่ริต้าเกือบเต้นแล้วนะไม่มีคำว่ากรุณาเต้นดูนะคะจะว่าจะมีน้องๆคนไหนเต้นหรือเปล่าไม่มีนะทุกคนนิ่งมากทุกคนไม่เต้นเลย ถือว่ามีสมาธิดีมากดีมากค่ะดีมากดีมากค่ะทุกคนมีคำสั่งอะไรอีกไหมหกโมงครึ่งแล้วพระอาทิตย์น่าจะใกล้ขึ้นแล้วนะคะยังมีหมอกแต่ยังแต่ยังมีหมอกอยู่เลยนะคะเขาบอกว่าให้ถือ iPad ไม่มีคำว่าไม่มีคำว่ากรุณาทุกคนอย่าหลงนะ มีใครถือมีใครเผลอถือ iPad ไหมไม่มี ทุกคนเก่งมากทุกคนสมาธิดีมากสมแล้วกับที่เป็น เอฟ ซี พี่ริต้านะคะ กรุณาถือกล่องกล่องอะไรอะกล่องของขวัญเหรอเขาหมายถึงกล่องอะไรอะกล่องนี่ไง box นี่ไง box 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 ตอนแรกกดไม่ได้นะคะคิดว่าจะหลุดซะแล้วนี่นี่ได้กล่องแล้วเราได้กล่องแล้วไปไหมลาล่าลาล่าหากล่องไม่เจอเหรอจะกดให้ลาล่าจะเอาให้ลาล่าให้ลาล่าโอเคได้แล้วตอนนี้ทุกคนถือกล่องแล้วนะคะเจ็ดโมงครึ่งแล้วเหลือสี่ชั่วโมงเย่สู้ๆค่ะทุกคนเราต้องรอดเรามาหกนะคะเราก็ต้องกลับหกให้ได้เพื่อกลับไปบ้านที่สดใสของพวกเราตอนนี้จะแปดโมงแล้วนะคะทุกคนแปดโมงแล้วเหลือเวลาแค่สี่ชั่วโมงเท่านั้นตอนนี้นะคะคุณเขากำลังดูโพยอยู่นะคะว่าด่านต่อไปจะเอาอะไรดีกรุณาถือรถเข็นผู้ป่วยและต่อกันให้สูงๆรถเข็นผู้ป่วยคืออะไรอันนี้เหรอ อันนี้อันนี้อันนี้ต่อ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 กันต่อกันทุกคนมาต่อทุกคนต่อเลยเร็วๆต่อกันต่อกัน ตอนนี้ใครอยู่ข้างล่างสุดอะเอาพี่ลิต้าเหรอเอาตายแล้วตายแล้วตายแล้วทุกคนมาทุกคนมาสามัคคีกันตายแล้วตายแล้วจะรอดไหมทุกคนมาทุกคนมาอึ๊บอึ๊บมันมันขึ้นไม่ได้อะโอ้ไม่เออเฮ้ยไม่ไม่ได้อะทำไงดีทำไงดีเราขึ้นไปต่อพวกเขาไม่ได้อะพี่ลิต้าอาจจะต้องปล่อยน้องก่อนปล่อยน้องออกเอ้า ปล่อยกันพร้อมกันเฉยนี่ไงไงไงบัตเตอร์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 ขึ้นมาขึ้นมาบัตเตอร์ขึ้นมาบัตเตอร์เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวตายหมู่บัตเตอร์หรือว่าบัตเตอร์อาจจะต้องใช้บันไดไหมบัตเตอร์บอกว่าอยู่นิ่งๆโอเคเนี่ยอยู่นิ่งแล้วเอาแล้วทำไมไอด้าหล่นลงมาอย่างนั้นน่ะเสร็จแล้วค่ะนี่ไงเรียบร้อยแล้วได้แล้วค่ะเฮ้ยง่ายไม่บอกว่าง่ายนะคะท้าทายอำนาจมืดแล้วทำไมหัวไอด้าถึงทิ่มลงมาอย่างนั้นนะลูกคือตอนนี้นะคะงงงงกับสายพานตรงนี้มาก เขาบอกให้ลุกนะคะเฮ้ยทุกคนอย่าลุกนะไม่มีคำว่ากรุณา การุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบตอนนี้นะคะเก้าชั่วโมงครึ่งเหลือเวลาแค่สองชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเราจะเป็นไทยกันแล้วนะคะทุกคนดูซิเราจะเล่นเขาไม่ใช่เราจะเล่นเขาจะเล่นอะไรให้เราเล่นอีกเขาจะเล่น นั่นแหละเราจะเล่น เขาจะสั่งอะไรเราอีกใช่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าอยู่ดีๆเนี่ยเราจะมาติดอยู่ในสถานีตำรวจแบบนี้ได้อะตอนนี้นะคะคุณตำรวจน่าจะเมายากันยุงแถวนี้อยู่นะคะเพราะว่าคุณตำรวจนิ่งไปเลยนะคะ อีกนิดนึงนี่เราก็กระโดดลงไปแล้วก็หนีกลับบ้านได้แล้วนะคะอ๋อคุณตำรวจกำลังดูโพยอยู่นะคะเนี่ยเขากำลังดูโพยอยู่ เราเห็นนะว่าคุณดูโพยน่ะตอนนี้ทุกอย่างนิ่งมากนิ่งเหมือนพี่ริต้าหลุดเลยนะคะกรุณากระโดดค่ะกระโดดกระโดดกระโดดเราเอาอันนี้ออกอันนี้เอาอันนี้ออกได้เลยกระโดดค่ะกระโดด กระโดดเย่เฮเฮสนุกจังเลยสนุกจังเลยสนุกจังอ้าวเฮ้ยทำไมไม่กระโดดไอด้าไอด้าแม่เรียกกินนมเหรอลูกไอด้าหรือแม่เรียกกินข้าวไอด้าไอด้าแม่เรียกกินข้าว เมื่อกี้ไอด้าอื่นนิดนึงนะคะกว่ากว่าน้องๆจะตอบสนองกัน นี่ไงไอด้ากระโดดแล้วนะคะ เราต้องรอดแต่ก็ให้กระโดดอีกนานไหมจะเที่ยงแล้วชั่วโมงสุดท้ายเราจะรอดแล้วนะคะทุกคนหยุดกระโดดเฮ้ยเขาไม่มีคำว่ากรุณาเกือบแล้ว เขาจะพูดว่ากรุณาหยุดกระโดดเกือบแล้วเมื่อกี้พี่ริต้าหยุดไปชั่วครู่นะคะแต่ว่าเขาจับเราไม่ได้นะคะเกือบแล้วน้องๆสมาธิดีมากเลยอะมินิเกมนี้สนุกมากเลยนะคะใครอยากให้เราไปติดอยู่ที่ไหนอีกนะคะก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้ถึงแม้ว่าพี่ริต้าจะไม่อยากติดแล้วก็ตามนะคะทุกคนเฮ้ยจะเที่ยงแล้วทุกคนเหลือแค่สามสิบ สามสิบนาทีนะคะถึงแม้ว่าในเกมเนี่ยมันจะคือสามสิบวิก็ตาม เวลาในเกมคือมันผ่านไปเร็วมากเลยนะคะยังไงต่อฮะเขาไม่สั่งหยุดกระโดดสักทีอีกยี่สิบนาทีเท่านั้นนะคะเราจะเป็นไทยแล้วว้าทุกคนเห็นเฮ้ยทุกคนเห็นตัวแต่ละคนค้างไหม นี่ดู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 ท่าลาล่าดูท่าลาล่า <laughs> ดูดูดูท่าไอด้าดูท่าไอด้า <laughs> ตอนนี้สิบเอ็ดโมงสี่สิบสองแล้วนะคะเขาบอกว่าเกมได้จบลงแล้ว เย้ ในที่สุดนะคะทุกคนเกมก็จบลงจากทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ใกล้เวลาเที่ยงแล้วเราจะได้กลับบ้านแล้วใช่ไหม <laughs> เย้เราจะได้กลับบ้านแล้ววู้ฮู้นะคะมาเตอร์บอกวู้ฮู้เลยนะคะเราทำไงต่อ คุณจะพาเราไปส่งบ้านใช่ไหมตอนนี้ตอนเที่ยงแล้วคุณพาเราไปส่งบ้านหน่อยใช่ไหมเราเราไม่ได้เอารถมาเรามารถคุณ <laughs> ไอ้ด้าบอกเย้กว่าจะจบนั่นสินั่นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเราเดินลงไปอย่างนี้ได้เลยเหรอเฮ้ยทุกคนลงมาโยโยโยไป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  กลับบ้านกันค่ะทุกคนเดี๋ยวคุณตำรวจนะคะเขาจะพาเราไปส่งบ้านอย่างสวัสดิภาพโดยสวัสดิภาพสิใช่ไปเราได้กลับบ้านทั้งทีนะคะทุกคนเย้ในที่สุดเราก็ผ่านมินิเกมนี้ไปได้แล้วนะคะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดีท้องฟ้าเกิดมาแจ่มใสเหมือนเดิมด้วยไป กลับบ้าน เย้ โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาติดอยู่ในสถานีตำรวจเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับน้องๆ เอฟ ซี นั่นเองนะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ ฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะ เพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารนะคะ ว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง Story ไอ จี จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันนะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย